สวัสดีครับวันนี้ผมนายอัครพลจิระถาวรฤกษ์นะครับเลขที่19นะครับ SecB นะครับจะมาอธิบายเกี่ยวกับ งบกระทบยอด นะครับผมเริ่มด้วยอันแรกเลยครับงบกระทบยอดเงินฝากออมทรัพย์นะครับก็ มาดูรายการแรกเลยครับรายการแรกนะครับเป็นฝาก 200,000 นะครับแต่ว่ากิจการเป็นฝาก 300,000 นะครับ ก็อันนี้ ก็ไปดูโจทย์นะครับว่าอันไหนถูกกันแน่นะครับก็โจทย์วันที่1มกราให้มาบริษัทออกหุ้นสามัญขายจำนวน 10,000 หุ้นราคาที่ตราไว้50 บาทโดยขายได้ตามราคาที่ตราไว้บริษัทนำเงินจากการขายหุ้นนี้ฝากธนาคารบัญชีออมทรัพย์ 200,000 บาทนะครับซึ่ง บริษัทนั้นได้นำเงินฝาก บัญชีธนาคารออมทรัพย์ 200,000 บาทนะครับก็แปลว่า กิจการบันทึกผิดนะครับผม ก็เราก็ได้รายการแรกมาแล้วครับ กิจการบันทึกผิดพลาดเกินมา 100,000 ในบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะครับ ต่อมานะครับเป็น ของกิจการเป็นฝาก 50,000 นะครับอันนี้เป็นการนำเงินฝากธนาคาร 50,000 นะครับตรงนะครับต่อมาเป็นกู้ยืมเงินนะครับ 60,000 นะครับตรงนะครับต่อมาเป็นจ่ายเงินเดือนพนักงานนะครับ 95,000 ก็ตรงนะครับต่อมาเป็น ดอกเบี้ยดอกเบี้ย นี้น่าจะอันนี้ดอกเบี้ยนี้เป็นดอกเบี้ยรับนะครับผมอันนี้กิจการยังไม่รู้นะครับก็เป็นดอกเบี้ยรับไปนะครับ301 บาทนะครับต่อมานะครับเป็นฝั่ง อันนี้นำเงินฝากธนาคารจำนวน 5,000 บาทนะครับ อันนี้ก็ต้องไปดูโจทย์ดีนะครับ อันนี้ นำเงินสดฝากธนาคารกระแสรายวัน50 บาทนะครับในรายการวันที่31นะครับ ก็อันนี้กิจการบันทึกผิดพลาดนะครับ จริงๆเราต้องเอาเงินเนี่ยไปเข้าธนาคาร กระแสรายวันนะครับแต่อันนี้กิจการบันทึกผิดพลาดนะครับบันทึกเป็น เดบิต เงินฝากออมทรัพย์นะครับผมก็อันนี้ก็ บันทึกไปนะครับนำเงินฝาก บัญชีกระแสรายวัน แต่ พนักงานบันทึกเป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ 5,000 บาทครับ ก็อันนี้ก็หมดทุกรายการแล้วครับที่เราเทียบมาก็ มาทำงบกระทบยอดเงินฝากธนาคารบัญชีออมทรัพย์นะครับก็ อันนี้เป็นยอดเงินฝากของกิจการนะครับก็เอามาจากตรงนี้เลยนะครับ เอามาจาก บัญชีแยกประเภททั่วไปของกิจการนะครับ ต่อมายอดนี้นะครับเอามาจากตรงนี้นะครับยอดคงเหลือของ บัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยรับนะครับเอามาบวกด้าน ของกิจการนะครับเพราะว่ากิจการยังไม่ได้บันทึกลงไปนะครับ301 บาทต่อมาเป็น บันทึกเงินเกินบัญชีนะครับอันนี้หักนะครับเพราะว่าพนักงานบันทึกผิดไป 100,000 บาทนะครับต่อมาเป็น หักบัญชีบันทึกเงินฝากผิดบัญชีนะครับอันนี้จริงๆเราจะบันทึกฝากเงินในบัญชีกระแสรายวันนะครับแต่อันนี้พนักงานบันทึกผิดนะครับบันทึกฝากในบัญชีกระแสออมทรัพย์นะครับก็หักไป 5,000 บาทครับ นี่ครับเลขก็ดุลนะครับ จบต่อมาเป็น เงินฝากกระแสรายวันนะครับ เงินฝากกระแสรายวัน ก็มาเทียบดูในแต่ละรายการเลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเลื่อนลงมาเลยครับจะได้ง่ายต่อการดูครับ โอเคครับต่อมาเป็นรายการ แรกเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ ฝาก 300,000 นะครับแต่กิจการไม่มีนะครับก็ย้อนไปดูนะครับ ย้อนไปดูใน ข้อที่1นะครับ บริษัทออกหุ้นสามัญขายจำนวน 10,000 หุ้นราคาที่ตราไว้50 บาทโดยขายได้ตามราคาที่ตราไว้บริษัทนำเงินจากการขายหุ้นนี้ฝากธนาคารบัญชีออมทรัพย์ 200,000 บาทและนำที่เหลือเข้าบัญชีกระแสรายวันนะครับ ก็แปลว่าข้อนี้ กิจการบันทึกผิดพลาดนะครับ เพราะว่ากิจการได้นำไปบันทึกเป็น เงินสด 200,000 นะครับแล้วก็เงินฝากธนาคารออมทรัพย์นะครับ 300,000 นะครับ อันนี้เป็นธนาคารบันทึกผิดพลาดนะครับก็ เราก็ได้รายการแรกครับกิจการบันทึกผิดพลาดนำเงินเข้าบัญชีกระแสรายวัน 300,000 บาทแต่พนักงานบันทึกเป็นเงินสดนะครับ ก็ รายการแรกก็จบเพียงเท่านี้นะครับต่อมาเป็นรายการที่2รายการที่2ตรงนะครับ ถอนนะครับถอนไป 68,000 นะครับต่อมาเป็นรายการที่3นะครับ อันนี้มีหมายเหตุมานะครับก็คือธนาคารนำเช็คเลขที่14091มาฝากเข้าบัญชีของกิจการซึ่งไม่ถูกต้องนะครับก็คือ อันนี้ก็บันทึกเป็นอย่างนี้ครับธนาคารบันทึกผิดพลาดธนาคารนำเช็คเลขที่14091มาฝากเข้าบัญชีของกิจการจำนวน 100,000 บาทนะครับก็คือ อันนี้ธนาคารเอาเช็คจากไหนไม่รู้นะครับเอาเงินมาเข้าบัญชีเรานะครับ ต่อมานะครับเป็นรายการนี้นะครับถอน เช็คเลขที่1003นะครับอันนี้ก็มีหมายเหตุมานะครับเช็คเลขที่1003เป็นเช็คของบริษัทอื่นธนาคารนำมาหักผิดบัญชีนะครับก็อันนี้ ธนาคารบันทึกผิดพลาดธนาคารครับ อันนี้ขออภัยนะครับเป็นเช็คบุคคลอื่น ธนาคารนำมาหักผิดบัญชีนะครับก็คือธนาคารนำเช็คของใครไม่รู้นะครับมาหักในบัญชีเรานะครับ 200,000 บาท ต่อมานะครับเป็นค่าธรรมเนียม ธนาคารนะครับก็อันนี้กิจการยังไม่ได้บันทึกลงไปนะครับไม่มีใน รายการของกิจการนะครับก็เป็นค่าธรรมเนียมธนาคาร30 บาทนะครับต่อมาเป็น ฝั่งของกิจการบ้างนะครับก็มี รายการที่ ฝั่งของกระแสบัญชีกระแสรายวันไม่มีนะครับก็มีซื้อวัสดุจ่ายค่าเดินทางและที่พักจ่ายค่าน้ำและค่าไฟจ่ายค่าโทรศัพท์นะครับ อันนี้เป็นเช็คค้างจ่ายนะครับทั้งหมดนะครับ ก็เป็นเช็คค้างจ่าย เพราะว่ากิจการรู้แต่ธนาคารไม่รู้นะครับ ต่อมาเราก็มาบันทึกเลยนะครับ ก็เป็น อันแรกอันนี้ยอดเงินฝาก ตามสมุดบัญชีของกิจการนะครับก็เอามาจากด้านนี้นะครับแต่อันนี้เอามาจาก ด้านเครดิตนะครับ ก็เลยติดลบนะครับต่อมาเป็นยอด ในฝั่งของธนาคารบ้างนะครับเอามาจากตรงนี้เลยครับยอดคงเหลือ ต่อมาเราเริ่มรายการแรกเลยครับก็กิจการบันทึกผิดพลาดนะครับนำเงินเข้าบัญชีกระแสรายวันแต่พนักงานบันทึกผิดนะครับก็เราก็เอามาบวกในฝั่งของกิจการนะครับ 300,000 บาทต่อมาเป็นรายการที่2นะครับธนาคารบันทึกผิดพลาดธนาคารนำเช็คเลขที่14091มาฝากเข้าบัญชีของกิจการจำนวน 100,000 บาทนะครับอันนี้ก็ ธนาคารบันทึกผิดพลาดธนาคารนำเงินมา เข้าผิดบัญชีนะครับก็เราก็หักออกนะครับ 100,000 บาทต่อมานะครับเอาเช็คของใครก็ไม่รู้นะครับมาหักในบัญชีของเรานะครับก็เราก็บวกไปนะครับ 200,000 บาทต่อมานะครับเป็นค่าธรรมเนียมธนาคารนะครับค่าธรรมเนียมธนาคารนี้ธนาคารหักไปแล้วแต่กิจการไม่รู้นะครับเราก็หักในด้านของกิจการ30 บาทนะครับต่อมาเป็นเช็คค้างจ่ายนะครับ ก็เช็คค้างจ่ายก็ กิจการรู้แต่ธนาคารไม่รู้นะครับก็หักไปนะครับ อันนี้ผมขอรวบยอดนะครับก็คือเอา 30,000 มาบวก 15,000 บวก 1,000 บวก 500นะครับ เป็น 46,500 นะครับ อันนี้ยอดก็ดุลกันตามปกตินะครับไม่มีอะไร แล้วก็ต่อมานะครับเป็นการปรับปรุงนะครับอันนี้ผมขอยกตัวอย่างแค่รายการที่ผมปรับปรุงแล้วกันนะครับ ก็รายการแรกนะครับ บริษัท ออกหุ้นสามัญจำนวน 10,000 หุ้น ราคาที่ตาไว้50 บาทโดยขายได้ตามราคาที่ตาไว้บริษัท นำเงินจากการขายหุ้นนี้ฝากธนาคารบัญชีออมทรัพย์ 200,000 บาทและที่เหลือนำเข้าบัญชีกระแสรายวันนะครับก็ อันนี้นะครับพนักงานบันทึกผิดนะครับจริงๆต้องเป็น เงินฝาก ธนาคารกระแสรายวัน เงินฝากธนาคารกระแสรายวัน 300,000 บาทนะครับแล้วก็เงินฝากธนาคารออมทรัพย์นะครับ 200,000 บาทนะครับอันนี้ผมก็เดบิตเงินฝากกระแสรายวัน 300,000 บาทนะครับแล้วก็เครดิตเงินสดออกนะครับแล้วก็เครดิต บัญชี ออมทรัพย์ออกนะครับต่อมานะครับเป็นรายการของวันที่ วันที่16นะครับ วันที่16นั้น โจทย์ได้บอกว่าซื้อวัสดุสำนักงานจำนวน 32,100 บาทนะครับราคานี้ได้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วกิจการเขียนเช็คสั่งจ่ายที่14003นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้พนักงานได้บันทึกเป็นวัสดุสำนักงาน 27,900 นะครับแล้วก็ภาษีซื้อ 2,100 นะครับแล้วก็เงินฝากธนาคารกระแสรายวัน 30,000 นะครับผม ก็ อันนี้ ราคานี้ได้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับก็แปลว่า อันนี้ได้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วเราก็ต้องมาคิดนะครับก็เอาตัวนี้เราก็เอา 32,000 นะครับ คูณกับ100 32,000 คูณกับ100หารด้วย107นะครับ ขออภัยนะครับ เอา 32,100 คูณด้วย100หารด้วย107นะครับ ได้ยอด 30,000 นะครับ อันนี้ก็คือยอดที่เราซื้อวัสดุนะครับซึ่งพนักงานน่ะบันทึกไปแค่ 27,900 นะครับเราก็ต้องบันทึกเพิ่มนะครับอีก 2,100 นะครับ แล้วก็ ด้านนี้นะครับเงินฝากกระแสธนาคารกระแสรายวันนะครับเราก็ต้องบันทึกเป็น 32,100 นะครับเพราะว่าราคานี้ได้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับก็เราก็บันทึกไปอีก 2,100 บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็น รายการที่ 28 นะครับ เขียนเช็คสั่งจ่ายเลขที่ 14005 จ่ายค่าน้ำและค่าไฟฟ้า ราคานี้ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ก็มารายการนี้นะครับ อันนี้ก็ บันทึก ถูกเกือบหมดนะครับเหลือแค่เงินฝากกระแสรายวันนะครับก็คืออันนี้500บวก500บวก70มันจะเป็น 1,070 นะครับอันนี้พนักงานบันทึกตกหล่นไป70 บาทนะครับก็เครดิต เงินฝาก กระแสรายวัน70 บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นรายการที่4นะครับ ก็เป็นรายการของวันที่ ฝากกระแส อ๋อเป็นรายการของวันที่31นะครับผม ก็คือรายการนี้ เรา นำเงินสดฝากธนาคารกระแสรายวัน 5,000 บาทแต่ว่าพนักงานนั้นนำเงินสดไปฝากในธนาคารออมทรัพย์นะครับบันทึกผิดนะครับก็คือเราก็ เดบิตเงินฝากกระแสรายวัน 5,000 บาทแล้วก็เครดิตเงินฝากออมทรัพย์ 5,000 บาทนะครับแล้วก็อันนี้เป็นปรับปรุง ลดยอดเงินฝั่งกิจการนะครับ ก็เป็นเดบิตค่าธรรมเนียมแล้วก็เครดิตเงินฝากกระแสรายวันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ